運も実力のうちです。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง NT Gamer ในเกม Destiny Child นะครับนะคลิปอัปเดตนะครับก็ Maintenance Serve เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เข้าสู่กิจกรรมใหม่นะนั่นคือ Narrative Dungeon นะครับ ซึ่ง เขาอุตส่าห์แปลไทยชื่อ <laughs> เรื่องให้ด้วยอ่ะโจรปะทะ Exorcist นะครับซึ่งจริงๆชื่อว่า Phantom versus Exorcist นะครับจริงมัน Phantom จริงไม่น่าโจรนะ มันน่าจะแบบเป็นปีศาจอะอีกแบบหนึ่งนะครับปะทะกับ นักปราบปีศาจนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเนื้อเรื่องเราไปเจอกันใน Child Story นะฮะแน่นอนนะครับนะ ก็สำหรับในการอัปเดตรอบนี้นะครับ มีเรื่องที่เราคุยกันไม่เยอะ แต่ว่ามีประเด็นอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ อย่างแรกที่ขอเกริ่นก่อนเลยนะ ก่อนที่เราไปคุยกันถึงคลิปอัปเดตนะครับ น้องแรฟเฟิลคนนี้นะครับ ถ้า ท่านเป็นสายสะสม ท่านเป็นสายสะสม ให้ตั้งเป้าในการเปิดกาชา ว่าจะใช้คริสตัลไม่เกินเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ให้ปล่อยวาง <laughs> ถ้าไม่ได้ปล่อยวางเลยนะ คือ ไม่อยากให้เน้นลงทุนกับตัวนี้ครับ บอกเลยว่าอยากให้ฟาร์มคริสตัลไว้ เพื่อไปหาลูแปง แต่ว่าอันเนี้ยผมเปิดไป6รอบ คือเปิดมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นรูปร่างหน้าตาของเธอ
ローガン様が認めてくださるなら
แล้วก็ action ของเธอนะ แต่ว่า
何でもするわ。
ถ้าแนะนำกันนะ ไม่แนะนำให้ทุ่มเปิดหานะ แต่เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันท้ายคลิปนะนี่ผมเกริ่นก่อนนะเผื่อใครแบบว่าดูคลิปไม่จบช่วงท้ายนะครับ แล้วก็ ในกิจกรรมอีเวนต์นะครับ ขอขึ้นมาก่อนเลยนะฮะ มันจะมีตัวนี้นะQuiz Event นะครับ ตัวนี้จะได้ คือถ้าใส่ promo code นะครับ จะได้คริสตัล1,000 นะครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันด้วยช่วงท้ายนะครับ แล้วก็ในคลิปอัปเดตรอบนี้ปกติผมจะเปิดตั๋ว 5 ดาว นะครับ ใช่ไหม แต่ว่า ในคลิปนี้ ขอจะไม่เปิดนะ ผมจะเปิดแค่เฉพาะในกล่องจดหมายที่มีอยู่ใบเดียวอันเนี้ยแทนนะครับ เพราะอะไรฮะ ผมจะเก็บตั๋วเนี่ยไปลุ้นลูแปงด้วย <laughs> เอาเองว่างั้นแหละ ตรงๆเลย นั่นแหละนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า กิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี นี่เลยฮะ Narrative Dungeon นะครับ Narrative Dungeon ก็ ชื่อตอนว่า Phantom versus Exorcist นะครับ ตัวบูชายนะครับ ก็จะเป็นน้องรัฟเฟิลที่อยู่หน้าตู้นะครับ ที่อยู่บนหน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็มี Piercing Ruin นะครับ เป็น Attacker นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงตัว Ruffle กันอีกทีนึงนะ แต่เรา มาคุยในส่วนของ Narrative Dungeon ก่อนนะครับนะ ก็มาดูของกันนิดนึงนะครับ ของรางวัลนะครับ ก็จะมีอาวุธนะครับ เป็นกีตาร์ของรัฟเฟิลนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น stat โจมตีความเร็ว ซึ่งก็เป็น stat ชุดใหม่นะของปี 2020 นะครับ แล้วก็ ชุดเกราะนะครับ ก็เป็นสาย HP นะครับ เน้น HP นะครับ เป็น HP เยอะนะ แล้วก็มาเป็นเครื่องประดับเป็น HP ป้องกันครับมาแหวกแนวอีกแล้วนะครับ แต่ว่า เครื่องประดับสายนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าเวลา World Boss ลงยืนแถวหน้าเนี่ยบางทีบางตัวต้องการนะครับนะแล้วก็มีตั๋ว 5 ดาวนะครับใน stage 4 5 6 มีปริซึมโซคาร่านะครับ แล้วก็ stage 7ได้น้องรัฟเฟิลแน่นอนนะครับได้น้องรัฟเฟิลแน่นอน คือ ใครที่ไม่อยาก เปิดกาชาเพื่อหาเธอนะ แล้วแบบ ไม่ได้ซีเรียสกับ Mission Pass นะ ก็มาเอาจากตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไปคุยกันเลยอีกทีนะครับ อันนี้คือ Narrative Dungeon นะครับ นะเดี๋ยวมาดู รัฟเฟิลกันหน่อยนะครับ ไปดูรัฟเฟิลกันนิดนึงนะครับ มาฮะ ก็รัฟเฟิลเป็นแท้งนะครับของ ธาตุไม้ครับ ก็ skill นะฮะ skill ก็จะมีตัวแท็บ skill นะครับ จะมอบพลังอมตะนะ ถ้า HP เหลือ 1 แล้วจะไม่ลดลงอีกนะ ให้กับพันธมิตรธาตุไม้ 1 คนที่มีโจมตีสูงสุดนะครับ อยู่ 10 วินะครับ แล้วก็มาตัวสไลด์นะครับ จะมีโอกาสนะ คือไม่ได้มอบได้ 100% นะครับ มีโอกาสติด อมตะนะครับ ให้กับพันธมิตร 3 คนนะครับ นะ อันนี้ ที่มี HP ต่ำสุด ซึ่ง 3 คนเนี่ยไม่จำกัดธาตุนะ และเพิ่ม HP สูงสุด อันนี้จำกัดธาตุนะครับ ให้กับพันธมิตรธาตุไม้ 3 คน เอ๊ะ เฮ้ย จำกัดดิ จำกัดหมดเลย พันธมิตร 3 คนตรงนี้ เพราะว่ามันใช้และเพิ่ม HP สูงสุดนะ ขยายหลอด HP ให้กับพันธมิตรธาตุไม้ 3 คนนะครับ ที่ HP สูงสุด นะ ไอ้ที่ HP ต่ำสุดนาน 14 วินะครับ นะ แล้วก็มาได้ skill นะครับ ได้ skill นี่คือ โจมตีศัตรู2ตัวแบบสุ่มนะ แล้วก็มีโอกาส 95% ที่จะมอบพลังอมตะนะครับ ให้กับ อ๋อ แล้วก็รับยั่วยุด้วยนะครับ นาน 16 วินะครับ แล้วก็มี debuff การยั่วยุดูด debuff ใส่ตัวเองอีกนะครับ นะ รับได้2 debuff ด้วยนะครับ นะ มีโอกาสอีก 70% คือดูดทุกอย่างเข้าตัวแล้วแบบตัวเองไม่ตาย เอาว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ นะ แล้วก็ Leader Buff เธอมีป้องกันความเสียหายจาก Drive Skill 15% แล้วก็ ให้พันธมิตรธาตุไม้นะ แล้วใน PVP เพิ่มอีก 20% นะครับ คือเข้าใจว่าตัวเนี้ยทำมา อยากให้ลง PVP แล้วก็ คือเหมาะกับทีมที่แบบจัดทีมธาตุไม้นะครับ แต่ว่า คือถ้าเอาว่ามี buff อมตะแบบเนี้ยแล้วเทียบกับทิสเบ้นะ คือทิสเบ้เนี่ยมันติดแน่ๆนะครับ ติดแน่ๆ แต่ว่าทิสเบ้เนี่ยให้2คน แต่2คนของทิสเบ้ไม่จำกัดธาตุแล้วก็ แต่ว่าทิสเป้ไม่มีเพิ่มขยายหลอด HP นะซึ่งอันนี้จะมีนะครับก็ ถามว่า work ไหมคือก็เหมาะกับทีมธาตุไม้อย่างเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ทีมธาตุไม้ใน PVP ก็ ไม่ค่อยมีใครนิยมมากสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ธาตุไม้ที่เด่นๆ จะเป็น debuff ซะเยอะนะครับ ซึ่งก็ จะใช้ดีไม่ดีเดี๋ยวต้องลองใช้จริงๆดูนะแต่นะครับ คือยังไม่แนะนำว่า ให้ปั้น สำหรับสายฟาร์มนะ ส่วนใครที่แบบจะปั้นแล้วมีทรัพยากรแบบ คับคั่งนะคืออันนี้ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะ ถ้าแบบทรัพยากรคับคั่งนี่คือจัดเต็มไปได้เลยนะ แต่นี่คือผมคุยให้กับคนที่เป็นสายฟาร์มนะว่า ตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นในจังหวะเวลานี้นะครับ อ่ะมา เดี๋ยวไปดูนะครับในโลกกลางคืนกันบ้างนะครับมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูที่ร้านของหลันเฟยนิดนึงนะครับ นะก็จะมีชุดของรัฟเฟิลนะครับนะอันนี้ ที่มาแล้วก็ มีหิน นะครับก็ร้านหลันเฟยไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่ชุดของหลันเฟยนะครับไอ้รัฟเฟิลนะครับ มี skin ออนเซนนะครับ skin ออนเซน ไปส่องอะไรกะ ส่อง อันนี้ก็เป็น skin ออนเซนมาใหม่ของน้องรัฟเฟิลนะครับนี่นะครับ นะเอากีตาร์ลงน้ำด้วยว่าอย่างนั้น <laughs> ฮะ แล้วก็มี skin มาใหม่ครับในร้านไม่ใช่ใน การสังเคราะห์ Rebirth นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือชุด skin ใหม่เลยของ Pack Maker นะครับก็จะมีของ AI นะ นี่ระดับ S นะครับ มีของวิลูป้านะครับมาเร็วมากนะ แล้วก็มีของเบสนะครับน่ารักจริงๆนะอันนี้ แหมมันน่ามีเก็บไว้เนาะ <laughs> แล้วก็มาเร็วจัดๆเลยครับออฟโฟอิท skin มาแล้วอ่ะ Pack Maker อ่ะ แบบเร็วอ่ะนะนี่ศิวะนะครับแล้วนั้นก็จะเป็น2 4ดาวนะ กับ3ดาวนี่คือผมไม่รู้นะว่าแบบทำไมไฟโลแบบ ไม่รู้นี่ที่เมืองนอกฮิตกันหรือเปล่าหรือชอบหรืออะไรแต่ว่านี่คือ Pack Maker skin ตัวที่2แล้วนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ว่าทำไมคือเขาฮอตเหรอไฟโลเนี่ยนะฮะ อาจจะแบบเป็นหนุ่มหล่อแบบสาย3ดาวก็ได้นะ นะครับอันนี้ก็โลกกลางคืนนะครับ เราก็จะมี
図書館で繰り広げる
ในห้องสมุดของเฮคาทีนะครับ
恋の駆け引き。
มันจะมีเรื่องอันนี้
いるなら挨拶くらいしなさいよ。
นะครับซึ่ง เดี๋ยวไปเล่นใน Narrative Dungeon นะครับ ก็จะได้เองนะครับ ไม่ต้องไป หามานะครับนะแล้วก็มีเนื้อเรื่องปลุกพลังของ Ruffle นะครับ เขาไม่ต้องซื้อนะ เดี๋ยวเราปลุกพลังก็ได้ละนะครับ
さよならは
ใครอยากอ่านก่อนก็จัดไปได้นะครับ
別れじゃなくて、
อันนี้ก็เป็นโล่งคืนนะครับ
また会うための約束。
ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรามีอีเวนต์นะครับ รอบนี้มีอีเวนต์คือ เป็นของขวัญฉุกเฉินจากโมนารอบนี้คือให้ของดีอยู่นะ ก็จะมีเนี่ยครับชุดอุปกรณ์การ craft นะครับ แล้วก็ มีตั๋วเรียก เขาเรียกอะไรนะเยลลี่ที่เพิ่ม EXP ครับ แล้วก็มีหินให้นะครับ หิน Ignition ให้ แล้วก็มีคริสตัลมีผ้าอาบน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีสุดท้ายเนี่ย มีตั๋ว 5 ดาว แล้วก็โซคาต้าแบบ prism 5 ดาวนะครับ ก็รับเลยแล้วกัน นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นของขวัญฉุกเฉินของโมนานะฮะ ตัวนี้ มีกิจกรรม Rebirth Challenge นะครับ ก็คือไปเล่นเขาวงกต Rebirth นะครับ แล้วก็ทำการสังเคราะห์ Rebirth เนี่ยครับ ตามจำนวนก็จะได้ของนะ ก็สุดท้ายก็ได้ตั๋ว refresh ตารางก็อย่าลืมเล่นกันนะครับนะฮะ อย่าลืมอีเวนต์เก่าด้วยนะครับ ตรงนี้ใครที่ยังไม่ครบนะครับ วิวัฒนาการชาย 6 ดาวตัวที่ 3 เนี่ยลืมทำกันด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ตั๋ว 5 ดาว แล้วก็ตั๋ว 5 ดาวทุกใบนะครับ ที่ได้มาผมแนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ไปลุ้นรูแปลงกัน <laughs> ไปลุ้นรูแปลงกันนะครับนะ อ่ะ ดู Mission Pass กันนิดนึงครับ Mission Pass ก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนะครับ ก็ จะมีตรงนี้คือ เปิดกาชา ตู้เฉพาะนะครับ 3% ของเธอนะครับ ไม่เจอได้อะไร <laughs> ได้ skin ออนเซนได้มาแล้ว เปิดไป 6 รอบ แอบเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เอามาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่นะครับ ก็รับไปเลยแล้วกัน นะ ฮะ แล้วก็ มีอ๋ออันนี้ครับอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการปั้นชาย คือลัฟเฟิลนั่นเองนะครับ ก็คือถึงเลเวล50 60 นะครับ นะ แล้วก็ใส่ Ignition เอ้ยยังไม่ได้คุยเรื่อง Ignition ของลัฟเฟิลเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อย แมะลืมนะครับ คือ จะหาแต่รูแปลงเดียวอะ <laughs> เดี๋ยวมาดูแท็บของลัฟเฟิลนะครับ ก็คือ จะเพิ่มขยายเวลานะครับ buff อมตะให้นะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพิ่มเวลาจาก 10 วิเป็น12 วินะ นี่คือเม็ดที่ 2 นะครับ เม็ดที่ 5 นะครับ เม็ดที่ 5 นี่คือมา buff ที่ slide skill นะ จะเพิ่มโอกาสในการ ติด buff อมตะนะครับ นะ แล้วก็ นอกนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพิ่มมา 5% นะครับ เพิ่ม damage ให้เฉยๆด้วยนะ มาเม็ดที่ 7 เอ้ยเม็ดที่ 8 ไม่ใช่ 7 8 <laughs> เป็นส่วนของ Dive Skill นะครับ Dive Skill ก็คือ buff โอกาสนะ จากเดิมที่มีโอกาส 95% เปลี่ยนไป100คือติดแน่นอนนะครับ ให้พลังอมตะเลยอย่างนี้ แล้วก็ติดยั่วยุนะครับ 98% ทุกครั้งที่ใช้งาน นะครับแล้วก็มีโอกาส 80% ที่จะมอบ debuff การยั่วยุให้ตัวเองนะครับ คือไอตัว buff อมตะเนี่ยติดแน่นอน 100% นะครับ แล้วก็มา เม็ดที่ 11 นะครับ เม็ดที่ 11 นี่คือตัวกลับไปหาตัว trap นะ ก็คือจากที่เดิมเคยมอบพลังอมตะให้กับธาตุไม้ 1 คนจะเปลี่ยนเป็น 2 คน โฟกัสที่พลังโจมตีสูงสุดก่อนนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ทุกอีเวนต์นะ ไม่ได้มีจะระบุอีเวนต์นะครับ แล้วก็มาสุดท้ายนะฮะ เม็ดสุดท้ายเม็ดที่ 12 ก็คือมา buff ที่สไลด์ นะครับ สไลด์นี่คือ มอบอมตะให้ 3 คนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มความนานจาก 14 เป็น 16 วินะครับ แล้วก็ขยายหลอด HP เนี่ยจาก 1,900 เป็น 2,100 นะครับ แล้วก็อยู่นาน 16 วิด้วยนะครับ นะ อันนี้ครับ Ruffle คือถามความน่าใช้ก็ ไม่รู้ฮะ แบบ มันแบบ <laughs> ไม่ค่อยหวือหวาอะไรเท่าไหร่นะ คือผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นสายสะสมก็แนะนำว่าเก็บได้ครับ อย่างผมเนี่ยสายสะสมผมก็เก็บอยู่แล้วล่ะแน่นอนนะครับ ก็มีโอกาสปั้นก็ปั้นครับ เปิดเจอได้บวกก็บวกนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้หานะครับ ครับมาต่อกันที่กิจกรรมนะครับ Raffle Quiz Event นะครับ ก็คือ นะจริงๆ คือเขาให้เราไปอ่านเนื้อเรื่องนั่นแหละครับ แล้วก็เขาถามว่าเมืองไหนนะครับที่ Ruffle ไปเปิดการแสดงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใส่ promo code ถูกต้องก็ได้รับ 1,000 คริสตัลนะครับ นะซึ่งจริงๆก็เกี่ยวข้องกับฉากหลังที่ผมเอา ขึ้นหน้าจอด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฉากหลังใหม่กันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปใส่ promo code กันก่อนนะฮะก็คือสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ทราบคำตอบนะ คือให้ใส่คำว่านิวยอร์กนะครับ ติดกันนะ แต่ว่าใครที่ยังใส่ promo code ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะฮะ ก็คือมาที่กดตรงนี้นะครับเมนูนะครับ แล้วก็มาที่สนับสนุนตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกรอกรหัสโปรโมชั่นนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าจอแบบนี้นะครับ เราก็พิมพ์นะครับ นี่นะฮะ นิวยอร์กปั๊บ เนี่ยแล้วมันจะขึ้นคำว่า the coupon reward has been sent นะครับ อันนี้แปลว่า ของขวัญนะครับ หรือรางวัลเนี่ยจะถูกส่งเข้าไปที่ ตู้จดหมายเราแล้วเรียบร้อยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราก็ มากดดูตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ มีรหัสโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มีของขวัญฉุกเฉินของโมนาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมรับไปหมดเลยแล้วกันนะ 1,000 นะครับคริสตัลอย่าลืมนะครับอย่าลืมทำกันด้วยนะครับได้มาฟรีๆเลย ป้าเดี๋ยวเราไปดูพื้นหลังกันก่อนนะครับ background ที่ได้แจกมานะครับรอบนี้มีตั้ง6ฉากเลยนะ ก็มีฉากนี้นะครับเป็นห้องโถงพิพิธภัณฑ์เมโทรซิตี้นะครับแบบมืดๆนะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยพิพิธภัณฑ์เมโทรซิตี้อีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีภาพนี้นะครับ อยู่ในหมวดบรรยากาศภายในห้องนะครับจะเป็นห้องจัดแสดง นะครับ วัตถุ ฮะ วัตถุโบราณไหมนี่แบบเครื่องประดับนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีแบบที่หายไปด้วยนี่หายไปแล้วแวบนะครับซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกนี่ครับ2อันสุดท้ายนี่คือนิวยอร์กซิตี้นะครับนี่นะครับเป็นภาพตอนเช้านะครับ กับ อันนี้นะครับเป็นภาพตอนกลางคืนซึ่งอยู่บนหน้าจอนี่เองนะครับ นี่ครับเป็นฉากใหม่นะฮะ นะครับ อันนี้ ผมก็เลยจัดฉากนี้มาให้ดูเลยนะครับนะ โอเคครับน่าจะครบนะเดี๋ยวเราไปดูกาชากันนะครับแล้วเดี๋ยวมาเปิดตั๋วสักหนึ่งใบนะครับปิดท้ายคลิปนะ คืออย่างนี้ ประเด็นกับตู้กาชานะครับก็คือมีตู้นี้นะอย่างที่บอกนะครับ ว่า คือถ้าเกิดไม่เน้นนะใครไม่ใช่สายสะสมนะครับคือผมไม่แนะนำว่า ให้มาหามันไม่ใช่โทษให้มาหา raffle นะ หรือว่า จะเปิดก็ได้แต่ว่าอยากให้แบบกำหนดหน่อยว่าจะใช้คริสตัลเนี่ยเท่าไหร่ ครั้งละ 2,700 เนี่ยจะใช้กี่ครั้งนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้นี่คือตัดใจเลยนะ คือถ้าเกิดไม่ได้เนี่ย กิจกรรมตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะยากนิดนึงถ้าเกิดไปได้ raffle ในช่วงท้ายคือถ้าเกิดเลือกที่จะไม่หาเธอในตู้นะ แล้วจะเอากิจกรรม Mission Pass ด้วยนะ แนะนำว่าให้ฟาร์มเยลลี่เอาไว้นะครับเวลาเข้ากิจกรรมลง dungeon แบบได้เยลลี่อ่ะให้เก็บเยลลี่ไว้เก็บไว้เยอะเก็บไว้เยอะแล้วก็ไปเล่นตั๋ว rebirth นะครับ เล่นตั๋ว rebirth แล้วถ้าได้ไอ้เจ้าเนี่ยตั๋วเยลลี่แบบเนี้ยให้เก็บไว้อย่าใช้เก็บเยลลี่ไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วพอได้เธอตอน stage 7นะครับค่อยอัดเยลลี่ใส่ให้เธอนะครับขึ้นถึงเลเวล50ก่อน นะครับคือเลเวล60เนี่ยถ้าจริงๆไม่ซีเรียสที่จะปั้นนะ ก็ ปล่อยผ่านก็ได้นะครับรางวัลคืออยู่ที่ว่าแบบอยากได้ไหม ถ้าอยากได้ เลเวล60เนี่ยได้ raffle ตอน stage 7เนี่ยท้ายๆเนี่ย ทำไม่ทันนะครับต้องยอมเปิดนะถ้าจะเอาอย่างนั้นนะต้องยอมเปิดนะครับถ้าจะเอา skin ออนเซนนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสอะไรจริงๆคือผมแนะนำว่าให้ฟาร์มคริสตัลไว้นะครับเพื่อไปเอาลูแปงรอบหน้านะ เพื่อเอาลูแปงรอบหน้านะครับ ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับที่เขาให้มาคือ ของลูอินสายโจมตีนะครับตัวเนี้ย คือถ้าเกิดไม่ซีเรียส ไม่แนะนำให้เปิด <laughs> ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ ถ้าเป็นสายสะสม แล้วอยากมี ทำเหมือนเดิมครับ คือว่ากำหนดคริสตัลเอาไว้ว่าจะใช้เท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ตัดใจเลย เพราะว่า เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เปิดตั๋ว 5 ดาวเนี่ย ผมเชื่อว่ายังไงก็เจอลูอินนะ ผมเนี่ยนะ ได้ลูอินบวก 6 จากการเปิดตั๋ว 5 ดาวเนี่ย ล้วนๆเลย ไม่เคยมานั่งเปิดตู้ลูอินเลย ตอนนี้บวก 6 ไปแล้ว เรียบร้อย คือมันได้เจอแน่นอนครับ นะแต่แค่มันไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเองนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเอาไปฟาร์ม ตัวเหรียญ ของ Narrative Dungeon นะครับ ก็อาจจะต้องมีเธอไปช่วยบวกนะ มาเธอบวกได้อีก 30% นะครับ ถ้ามีตัวเดียวนะ ส่วนถ้าใครมีอยู่แล้วก็ผมไม่แนะนำว่าต้องมานั่งตามหาลูอินนะครับ คือรอบเนี้ย ไม่แนะนำให้ใช้คริสตัลเลย ถ้าไม่จำเป็นจริงนะครับ เก็บไว้เลย เก็บไว้เลยจริงๆนะสำหรับตู้กาชานะครับนะ ก็บอกแนวทางไว้ให้แล้วนะฮะสำหรับ raffle นะ คือถ้าเกิด จะเอา คริสตัล 1,500 จาก Mission Pass นะครับ ต้องฟาร์มเยลลี่ไว้ เก็บตั๋วเยลลี่ไว้ทุกครั้งที่เราเล่น Rebirth นะครับ พยายามเก็บให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็พอได้ raffle ปุ๊บอัดให้เธอกินเยลลี่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เอาลง dungeon เอาลง story mode ด้วยไปฟาร์มอย่างเดียวเลยครับ นะแต่ถ้าเกิดใครเปิดมาได้ก็ฟาร์มไปเลยครับ ยาวๆ ถึงเลเวล 60 ได้ก็ดีนะครับ นะ เอาอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะ แต่ถ้าใครอยากเปิดยังไงนี่คือก็แล้วแต่ตัดสินใจนะครับ คือบอกเลยว่าผมก็จะ save คริสตัลไว้ แล้วก็ตั๋ว 5 ดาวผมจะเก็บไว้ให้หมด เพราะว่า จะไปเอารูแปง รอบหน้า ผมบอกเลยว่า ของต้องมีนะ รูแปงเนี่ยของต้องมีเลยนะ เป็น a must have ชายตัวหนึ่งเลยนะครับ บอกเลยนะ ไป อ่ะ เปิดอันนี้ด้วยนะครับ เขาให้มาเราก็เปิดไป <laughs> โอเคฮะมาลุ้นกันเป็นตัวสุดท้ายนิดนึงนะครับสักใบหนึ่งนะ พอเป็นกระสายยาจะได้อะไร อย่าบอกนะได้ raffle มานะ เออ <laughs> นะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปอัปเดตนะครับ นะของ Narrative Dungeon ชื่อ Phantom vs Exorcist นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมใส่ promo code กันด้วยคำว่า New York นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือ แนะนำว่ารอบนี้ให้ฟาร์มคริสตัลไว้นะครับ ฟาร์มคริสตัลไว้ เยอะๆเยอะๆเยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ทองด้วยอ้าวฟาร์มทอง ฟาร์มคริสตัล ฟาร์ม onyx ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในช่วง Narrative Dungeon 14 วันเนี้ย เดี๋ยวผมจะพามา ดูด้วยว่า จะต้องเตรียมชายธาตุมืดเพื่อไปรอ อีเวนต์ World Boss ที่กำลังจะเข้ามาต่อจากนี้เนี่ย เป็นตัวอะไรบ้างยังไงบ้างทีม World Boss นะครับ จะได้ ปั้นกันถูกเตรียมปั้นตัวรอกันเลยนะครับนะ โอเคครับผม ไปแล้วครับสำหรับคลิปอัปเดตนะครับในรอบนี้ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
皆さん、怪盗ファニックの活躍にご期待ください。